สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวการแกะกล่องกล้องประมูลจากญี่ปุ่นนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นกล้องมินิดีวีครับผม เดี๋ยวผม แกะเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะ มาสาธิตวิธีการใช้งานให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามร้านเราอยู่นะครับ ก็ ติดตามไว้เลยเรื่อยๆนะฮะสินค้ามาเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับ อันนี้มามาจากญี่ปุ่นโดยตรงครับ ประมูลมาเรียบร้อยแล้วกล่องนี้ วันนี้มาหนึ่งกล่อง เดี๋ยวตามมาอีกเยอะ มาเรื่อยๆแหละครับ ชนะประมูลก็ ก็ได้ของ ได้ของก็จ่ายค่าส่ง ค่าส่งก็เดี๋ยวเขาจัดการมา ผ่าน First อี เอ็กซ์ มาอย่างรวดเร็วทันใจ ไม่นานก็ถึง ตัวนี้ได้เป็น โอ้ แพ็คอย่างดี ถือว่าใช้ได้เลย ในการแพ็คงานของพวก ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็ก็ดี แพ็คแน่นหนาดี แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ พอได้พอได้ อันนี้ครับ เป็นกล้อง Handycam Handycam Sony Handycam จาก ประเทศญี่ปุ่น โดยตรง ค่อยๆแกะครับ เดี๋ยวกล่องขาด โอ้สติดมาซะแน่นหนาเชียว ก็อย่างว่าแหละครับ มาจากต่างประเทศก็ต้องติดให้มันแน่นหนาหน่อย ถ้าไม่หนามันก็ เกิดการเสียหายได้นะเนาะ ก็ดีแล้วล่ะ เขา เขาเซฟของให้เรา ดีกว่ากลับมาแล้ว เละเป็นโจ๊ก โอเค อ่ะอ่ะ โอเคครับ มาดู ข้างในก็มีอุปกรณ์ที่เรา ที่เราเห็นในภาพตอนเราประมูลมา เออ เขาก็ส่งมาครบนะ นะฮะ สายต่างๆนานาอยู่ในนี้หมด สายต่อทีวี อะแดปเตอร์ นะครับ สายต่อทีวี สายต่อทีวี อะแดปเตอร์ เสียบไฟตรง นะครับ ตัวกล้อง ตัวกล้อง เออ สวยดี ใช้ได้ ใช้ได้
แต่ก็เก้าสิบบาทนะ
โอเค มีรีโมทมาด้วย มีซอง แบตเตอรี่ไม่มีครับ <laughs> เพราะว่าให้เขาเอาออก เพราะว่า เอ่อ ส่งมาทางเครื่องบินแล้วเขาจำกัดแบตเตอรี่ก็เลยให้เอาออก แต่ที่จริงก็สั่งเอามาได้ แต่ว่าค่าส่งมันจะแพงหน่อยนึง แต่ที่ร้านมีเดี๋ยวที่ร้านแถมให้ นะฮะกล่องเกิง ทุกอย่างก็ครบในนี้หมดเลยครับผม เดี๋ยวไงผมมารีวิวก่อนนะ ขอเช็คเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวแกะลังของประมูลจากญี่ปุ่นดูนะครับ ลังนี้คืออะไร เดี๋ยวมาดูกันโอ้ หนักเหมือนกันครับเนี่ยลังนี้ เอาเรื่องอยู่ ปึ๊บ อ่า มาดูว่าคืออะไร โอ้ ร่วงคัตเตอร์เรา คัตเตอร์ไม่สมประกอบ ใส่คัตเตอร์ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บนึงอ่ะ โอเค มาดูครับ โอ้โห มาแล้วฮะ เป็นพจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียกกันก็คือเครื่องแปลภาษานั่นแหละครับผม ไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องแปลภาษาจากญี่ปุ่น เป็นอังกฤษ เป็นจีนบ้างครับ แต่ไม่มีภาษาไทยนะ เพราะว่าอันนี้มาจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ สำหรับนักเรียนที่เขาจะไปเรียนต่างประเทศนะฮะ เรียนภาษาญี่ปุ่น หรือเราจะศึกษาภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ อันเนี้ยแปลได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบก่อนนะครับ วันนี้ก็มา มาหลายตัวมี สี่สิบ กว่าตัวนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ราคาหลักร้อยครับ ไม่เกินพันนะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็ตามสภาพครับ เก็บเงินสัก สามสี่ร้อยมาซื้อพวกนี้นะฮะ เพื่อ เพื่อที่จะศึกษาก็ดีนะครับ แลกกับเงิน สามสี่ร้อย ท่านก็แลกกับความรู้นะครับ ดีก็เอาไปใช้อย่างอื่น แต่หมายถึงว่าหมายถึง <laughs> คนที่เขาอยากจะศึกษานะ ลงทุนกับการศึกษาไม่เสียหลาย อ่ะ ว่ากันไปนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมเทสอีกทีนึงนะฮะ อันนี้ก็มาคร่าวๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลอง ประมูลมาจากญี่ปุ่น ชนะมาก็เสียค่าส่งมาอื้อเลยตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก กำไรนิดๆหน่อยๆเพื่อลูกค้านะครับ เนี่ยฮะ ข้างในเต็มเลยครับผม โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมเทสก่อน เดี๋ยวลงขายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็มาเรื่อยๆครับ ของมีทุกอย่างนั่นแหละนะ ฝากติดตามหน้าเพจหน้าเว็บร้านหรือไม่ก็ เอ่อ YouTube Facebook อะไรก็ว่างไปนะครับ หลายช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ